พระจันทร์มีอะไรวิ่งผ่านดูดิ เนี่ย อะไรเนี่ย มันไม่ยาว มันมาถึงนี่เอง สายฟ้ายาวๆ มันมาจากไหนเนี่ย สาย นั่นน่ะ ไม่เห็นมีอะไรวิ่งผ่านนี่ เมฆมันทำไมมันมาแบบนั้นน่ะ มันจะเกิดเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าเนี่ย เมฆมาเป็นแบบยาวเลยอะ ดูดิ ทำไมมันเป็นแบบนั้นน่ะ มีดวงจันทร์แล้วก็มีเมฆอะไรมันมาแบบนั้น ทำไมมันไม่มาเป็นก้อนใหญ่ๆ กว้างๆ ทำไมมันเป็นมายาวๆ อย่างนั้น มันไม่มีเครื่องบิน ไม่มีอะไรวิ่งผ่านนะเนี่ย มันมาจากไหน มันมาตั้งแต่ขวามือ นู่น เหมือนอะไรเลื้อยมาเลยอะ ดูดิ ดูสิ มันแปลกไหมอะ แปลกนะเนี่ย น้องเตือนใจเจ้าดู ดวงจันทร์มันมีอะไรขึ้นมา มีดวงจันทร์แล้วก็มีเมฆวิ่งผ่านยาวๆ เมฆอะไรวิ่งผ่านยาวๆ แบบนี้ ถ้าเป็นจรวดวิ่งควันมันต้องมีเสียงสิ ไม่มีเสียงอะไรเลยอะ เหมือนอะไรยิงมา แต่ไม่ได้ยินเสียงนะ แปลกจัง เมฆมันก็อยู่ขวามือเป็นก้อนใหญ่นี่ ทำไมมันมาแค่นี้เอง แปลกจังเนาะ มันต้องมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแน่ๆ เลยเนี่ย ควรระวังนะเนี่ย มันมีอะไรมา มันมีอะไรมา ทำไมมันเป็นแบบนั้น ทำไมมันเป็นแบบนั้นนะ ดูดิ เป็นสายมา นู่นๆ มันมาจากตรงนู้นน่ะ ดูดิ นู่นมันมาจากนู่นน่ะ มันมาจากตรงนู้นน่ะ มันมาได้ยังไง มันมาจากไหนดูสิ ดูเมฆมันมาจากไหนดูสิ แปลกไหมอะ เมฆมาจากไสเนี่ย
เมื่อวานหนูไปกินก๋วยเตี๋ยวกับแม่ แม่หันไปมองข้างๆ โต๊ะ แล้วพูดว่า
บ่าวแอร์มาก็ไม่พิมพ์มาอีก หายไปเลย
แม่คงจะแก่เหมือนป้าข้างโต๊ะแล้วสินะ
เออ แล้วมันทำไมล่ะลูก
หนูก็เลยบอกแม่ไปว่า ใจเย็นๆก่อนแม่ ดูให้ดีๆ ที่แม่หันไปมองเมื่อกี้มันคือกระจก พ่อ เมื่อวานหนูไปกินก๋วยเตี๋ยวกับแม่ แม่หันไปมองข้างๆโต๊ะ แล้วพูดว่า อีกไม่กี่ปี แม่คงจะแก่เหมือนป้าข้างโต๊ะแล้วสินะ
อืมแล้วมันทำไมล่ะลูก
หนูก็เลยบอกแม่ไปว่า ใจเย็นๆก่อนแม่ ดูให้ดีๆ ที่แม่หันไปมองเมื่อกี้มันคือกระจก พ่อ เมื่อวานหนูไปกินก๋วยเตี๋ยวกับแม่ แม่หันไปมองข้างๆโต๊ะ แล้วพูดว่า อีกไม่กี่ปี แม่คงจะแก่เหมือนป้าข้างโต๊ะแล้วสินะ
อืมแล้วมันทำไมล่ะลูก
หนูก็เลยบอกแม่ไปว่า ใจเย็นๆก่อนแม่ ดูให้ดีๆ ที่แม่หันไปมองเมื่อกี้มันคือกระจก พ่อ เมื่อวานหนูไปกินก๋วยเตี๋ยวกับแม่ แม่หันไปมองข้างๆโต๊ะ แล้วพูดว่า อีกไม่กี่ปี แม่คงจะแก่เหมือนป้าข้างโต๊ะแล้วสินะ
อืมแล้วมันทำไมล่ะลูก
หนูก็เลยบอกแม่ไปว่า ใจเย็นๆก่อนแม่ ดูให้ดีๆ ที่แม่หันไปมองเมื่อกี้มันคือกระจก พ่อ เมื่อวานหนูไปกินก๋วยเตี๋ยวกับแม่ แม่หันไปมองข้างๆโต๊ะ แล้วพูดว่า อีกไม่กี่ปี แม่คงจะแก่เหมือนป้าข้างโต๊ะแล้วสินะ
อืมแล้วมันทำไมล่ะลูก
หนูก็เลยบอกแม่ไปว่า ใจเย็นๆก่อนแม่ ดูให้ดีๆ